มากันที่เรื่องครม.นะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้านะครับในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วก็ยังไม่เห็นหนังสือลาออกจากตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของอาจารย์นฤมลนะครับส่วนโผทหารให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพไปพิจารณาตามขั้นตอนครับ ที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์หลังจากเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมถึงกรณีที่มีกระแสข่าวการทูลเกล้าทูลกระหม่อมโผคณะรัฐมนตรีโดยบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบซึ่งยังมีเวลาตามที่ตนวางไว้แล้วเมื่อถามว่านางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วหรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าตนยังไม่เห็น ส่วนจะหาโฆษกรัฐบาลคนใหม่หรือไม่ตนยังไม่รู้เพราะยังไม่หาใครมานั่งแทน เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีจะเข้ามาคุมงานด้านเศรษฐกิจในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาดูในภาพรวมและยังกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดิมเป็นการแบ่งเบาภาระของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่มีงานมากอยู่แล้ว
ส่วนปัญหาความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกวิรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและปัญหาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ปรึกษาพิเศษนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะนายกกล่าวเพียงว่าขอฟังทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์เท่านั้นเพราะว่า ในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
นอกจากนี้ท่านยังพูดถึงกรณีการพิจารณาโผทหารนะครับว่ายังมีเวลาอยู่ซึ่งให้เหล่าทัพไปพิจารณาและต้องประชุมคณะกรรมการปรับย้ายของกระทรวงกลาโหมอีกครั้งที่จะต้องพิจารณาด้วยความเป็นธรรมและให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นผู้พิจารณาครับ
ยัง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 อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่นะ แล้วก็มีเวลาที่นายกก็วางไว้แล้วว่าอย่างที่บอก ทำไม่ทันนะต้องนำเสนอให้ ให้ส่งเข้านาโปรดเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ยัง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 ไม่ส่งไป ชิดขวามาอีก ผมยังไม่เห็นเรื่องเนี่ยไม่เห็นเรื่อง
การปรับครม.ครั้งนี้เห็นว่าท่านนายกเนี่ยจะมาดูหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเองในส่วนของตล
ก็ผมก็จำเป็นต้องดูดูอยู่
ลุงป้อมจะต้องมาดูช่วยดูตลไหมครับ
ในภาพรวมนะ ก็ดูอยู่เหมือนเดิมอ่ะใครจะดูอ่ะ เอาใครจะดูอ่ะตำรวจ
มันมีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรจะมาช่วยดูตล
ไม่มีอ่ะ ท่านก็ทำงานของท่านเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็ต้องแบ่งเบาภาระของท่านยังมีเวลาอยู่นะ ก็ให้เหล่าทัพเข้าไปพิจารณามานะ แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการของตัวหลงอีกครั้งหนึ่งนะยังมีเวลาอยู่จ้ะ ก็จะพิจารณาด้วยความ เป็นธรรมอ่ะนะ ก็ให้ผบ.เหล่าทัพเป็นคนพิจารณาขึ้นมา